อ่ามาเลยครับก้านลาน เสร็จเรียบร้อยครับผม กูมันเสร็จเรียบร้อยสั่งก้านลานมาแล้ว เปิดรับคิวเลยครับเด้อ อ่าผู้ใดอยากได้ก็ สั่งจองคิวเข้ามาไว้ครับผม เดี๋ยวทำเสร็จเราเสร็จเดี๋ยวโทรหา ผู้ใดอยากยังสนใจอยู่ไว้ใส่ปีหน้า ก็สั่งจองกันเข้ามาไว้ครับ ตอนนี้ก็สิเฮ็ดใจเย็นๆเนาะครับให้มันได้เสียงดีๆ ออกมาเป็นที่สวยงามครับผม สิบ่บ่บ่ได้ฟ้าวบ่ได้เร่งครับผม นั่นชุดนี้ก็ถือว่าโอเคครับตรง ถือว่าตรงดีอยู่ครับ เส้นเส้นเรียบ ผิวเรียบ แบบนี้เหลาง่ายครับผม เหลาง่ายผ่าง่ายถ้าเป็นแบบนี้ครับผม ถ้าหมูเส้นใหญ่ๆมันสิเหลายากผ่ายากครับผม เหลาแล้วมันสิบิดมันเกลียว ไอ้พวกนี้มันอยู่โตแล้วครับนี่ โอ้ถือว่าสวยครับผมโอเคครับผมก้านลานจุดนี้ ถือว่าแก้ดีอยู่ครับผม เนี่ยแดงแป๊ดเลยแหละ อืมจั่งซี้แหมครับมันสิเหลาง่าย ขอบคุณนามนตรีครับผมที่คัดสวยๆมาให้ สุดยอดเลยครับ ใครสนใจก็ บ่รู้จักเฟซหน้า เฟซของน้ามนตรีก็ ทักมาที่ผมก็ได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรแกไปครับผมไปสั่งนำเพิ่นผู้ใดอยากได้ครับผม อ๋อถือว่าสวยก้านลานชุดนี้สั่งมาได้ครับผู้ใดอยากได้ จองคิวไว้ ตอนนี้ว่างงานจากกู้มันแล้วครับผม ตอนนี้ก็เก็บเศษที่เหลือมาเหลาได้คู่หนึ่งครับผม ได้หนึ่งคู่ ก็ลงน้ำยา ตากแห้ง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ใบ สามจุดห้าถึงสี่มิลครับผม ดังละเอียดขนาดเลยคู่นี้ครับผม สั่นง่ายดังละเอียดคู่นี้ครับผมบ่ต้องไป บ่ต้องไปเล่นคอ บ่ต้องไปเล่นคอบ่ต้องไปกึงคอใส่ครับผมเฮ็ดเฮ็ดมือเบาๆจับมือเบาๆแค่ประคองประคองไว้แล้วก็เขย่าครับผม ตอกผมเฮ็ดเฮ็ดให้สั่นง่ายๆจั่งซี้ครับผม เบามือสั่นได้เบิดคืนบ่ต้องห่วงว่าสิปวดแขน ต้องเฮ็ดให้มันได้จั่งซี้ครับตอกให้มันสั่นได้เบิดคืนบ่ปวดแขน ให้มันเบามือที่สุด บ่ต้องไปกึงคอบ่ต้องไปเล่นคอใส่ แค่ประคองประคองด้ามไว้แล้วก็ แล้วก็โยกโยกข้อมือให้มันกระดิก มันสิไปตามสเต็ปมันครับจังหวะมันได้ เดี๋ยวมันสิออกมาใสแจ๋วเลยดังละเอียดครับคู่นี้ เพราะมันเป็นใบน้อยใบสาม สามจุดห้าถึงสี่ ผสมกัน โอ้ดังม่วนครับผมตอกคู่นี้ ผู้อยากได้ ทักมาก่อนก็ได้ก่อนเลยครับคู่นี้ ถือว่าเสียงละเอียดครับ ยอมรับเลยครับเป็นใบเหล็กใบสาม สามจุดห้าถึงสี่มิล ยอด เป็นตอกเม็ดแตงครับผม ตอกเม็ดแตง ใบหน่อยเสียงละเอียดอ่ะผู้ใดสนใจทักมาก่อนได้ก่อนครับผู้นี้ เดี๋ยวจะไปเทศคำนี้นะวะ อ่ะ สั่งเข้ามาได้ครับผมไปมีงานมาตุนรอแล้วพี่ สั่งมาแล้วการนั่น โอเคครับผม สนใจก็ ทักแชทเข้ามา สกิดมาผู้ใดอยากได้หรือโทรมาก็ได้ครับผม อ่า เปิดเปิดรับจองคิวแล้วครับตอนนี้จองเข้ามาได้